เชิญท่านมานพครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาชนสะสมชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับการออมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในการออมรูปแบบไหนในระดับไหน หรือการออมประเภทต่างๆไม่ว่าจะออมแรงออมเงิน ออมกำลังใจเนี่ยมันดีไปหมดแล้วท่านประธานเพราะฉะนั้นการออมเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับแล้วผมเข้าใจว่าในระดับของชุมชน ในระดับท้องถิ่นเนี่ยมีรูปแบบการออมเนี่ยเยอะแยะมากมายท่านประธาน ก่อนที่ผมจะลงเนื้อหาเนี่ยท่านประธานผมอยากจะฝากทางครม.โดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการนะครับผมอยากจะให้เห็นหลักสูตรว่าด้วยเรื่องของหลักสูตรการออมเนี่ยมันอยู่ในตั้งแต่การปูพื้นฐานให้กับนักเรียน นะครับแล้วก็มีกระบวนการทดลองทำตั้งแต่ระดับนักเรียนนะครับมีการบริหารจัดการเรื่องการเงินหรือการคิด ในทางเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นเนี่ยครับเป็นปูไปพื้นฐานเลยครับท่านประธานก็จะได้ทราบว่า ชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไปถึง วาระสุดท้ายเนี่ยครับว่ามันจะต้องมีเงินกี่ก้อนยังไงต้องบริหารจัดการยังไงผมคิดว่านี่ฝากก่อนที่จะลงเนื้อหานะครับ ท่านประธานครับเรื่องการออมเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนนะครับผมเห็นด้วยกับเรื่องหลักการนี้นะครับผมเห็นด้วยเรื่องของระบบนี้ที่จะต้องมีซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะมีมานานแล้วนะครับและประชาชนเองก็พยายามทำไม่ว่าจะเป็นเงินสัจจะออมทรัพย์เงินต่างๆมากมายที่มันมีอยู่นั้นเงินสหกรณ์ต่างๆนะฮะ แต่ผมคิดว่า พอพูดถึงการออมในกองทุนฉบับนี้เนี่ย พูดถึงเรื่องหวยผู้สูงอายุนะฮะท่านประธานผมอยากจะให้ท่านประธาน แล้วก็ท่าน รัฐมนตรีได้เห็นข้อมูลตรงนี้นะครับน่าสนใจแล้วจะมาปรับแก้กันยังไงนี่ฮะ หนึ่งงวดนี่นะฮะท่านประธานหนึ่งงวดเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะออกประมาณ101ล้านฉบับแบ่งเป็นสลากกินแบ่งเนี่ยก็ประมาณ80ล้านฉบับ นะครับซึ่งมูลค่าต่องวดเนี่ยก็ประมาณ 8,080 ล้านบาทต่องวดนะครับ ถ้ารวม20งวดเนี่ยก็ประมาณเกือบ 200,000 ล้านต่อปี มีงานศึกษาวิจัยขององค์กรมูลนิธินะครับว่า หวยใต้ดิน เนี่ยมูลค่าไม่น้อยครับท่านประธาน ปีหนึ่งก็ประมาณหมุนเวียนอยู่ประมาณปี 100,000 กว่าล้าน นะครับซึ่งมีคนเล่นอยู่ประมาณ19ล้านคนอันนี้คือข้อมูลที่น่าสนใจ ถ้าเราเอาตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ80ล้านเลขหมาย แล้วก็หวยดิจิตอลอีกประมาณ21ล้านเลขหมายรวมก็คือ101ล้านเลขหมาย รวมกับหวยใต้ดินนะครับมูลค่าในการหมุนเวียนต่อปีประมาณทั้ง2อย่างในประมาณ 300,000 ล้านบาทท่านประธานไม่น้อยนะครับ โจทย์สำคัญก็คือว่า กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นท่านลองไปดูนะครับกรณีสลากกินแบ่งรัฐบาล80ล้านฉบับนี้ แล้วก็หวยดิจิตอลนะครับสลากดิจิตอลเนี่ยนะครับอีกประมาณ21ล้านฉบับเนี่ย การซื้อผู้ที่ซื้อเข้าไปเนี่ย สามารถที่จะปรับเข้าสู่กฎหมายฉบับนี้ได้เลยไหมถือว่าเป็นการออมได้เลยไหม นะครับถือว่าเป็นการออมได้เลยไหมถือว่าเป็นเข้าสู่กระบวนการกฎหมายฉบับนี้ได้เลยไหมคือไม่ต้องใช้เงินทุนอย่างอื่นนะฮะหรือว่า มันจะไปประสานกับพรบสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ยังไงอันนี้เป็นฝากเป็นประเด็นนะครับว่าในตัวเลขตัวนี้แต่ละงวดแต่ละวันเนี่ยมันก็พอสมควรอยู่แล้วนะครับท่านประธาน ประเด็นที่2ครับท่านประธานผมไปดูในมาตราที่ 44/1 นะครับว่าด้วยเรื่องของคุณสมบัติ นะครับของผู้ที่จะเข้าสู่กองทุนเงินออม ตรงนี้นะครับท่านประธานกทช.ตัวนี้ครับท่านเขียนว่าบุคคล ผู้มีสัญชาติไทยมีอายุไม่ต่ำกว่า15ปี ทีนี้ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะให้กรรมาธิการที่จะเกิดขึ้นช่วยพิจารณานะครับ มติครม.เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 ว่าด้วยเรื่องของการอนุมัติให้สัญชาติครับบุคคลที่จะได้รับสัญชาติอยู่แล้วประมาณ 400,000 กว่าคนนะฮะ 400,000 กว่าคนเนี่ย 483,626 คน การที่ครม.มีตัวเลขนะครับ เป็นหลักหน่วยอย่างนี้ครับท่านประธาน หมายความว่า มันเป็นข้อมูลที่บุคคลที่จะได้รับสัญชาติอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นตัวเลขข้อมูลจำนวนประชากรที่มันค้างท่ออยู่ตรงที่อำเภอและที่จังหวัดเพียงแต่ว่ารอกระบวนการอนุมัติซึ่งหมายความว่าบุคคล 483,626 คนเหล่านี้ เป็นบุคคลที่จะต้องได้รับสัญชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่ารอกระบวนการขั้นตอนให้มันถูกต้องเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นนี้ผมอยากจะฝากกรรมาธิการนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีนะครับว่าช่วยพิจารณาด้วยครับเพราะว่าบุคคลเหล่านี้ ผมคิดว่า พอ กระทรวงมหาดไทยได้ออกระเบียบกระบวนการดำเนินการนะครับก็ควรจะเป็นไปตามที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้แถลงไว้นะครับว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องสัญชาติทำแค่5วันนะครับ5วันได้ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ทำได้อยู่แล้วเพราะเอกสารเหล่านี้บุคคลเหล่านี้นะครับผ่านกระบวนการเห็นชอบของเจ้าพนักงานปกครองคืออำเภอและจังหวัดเรียบร้อยไปแล้วนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่อง ที่2ครับท่านประธานครับเรื่องที่3ท่านประธานทีนี้พูดถึงเรื่องระบบการบริหารจัดการกองทุนที่จะเกิดขึ้น กองทุนนี้เป็นกองทุนที่เกิดมาจากพี่น้องประชาชนใช้ระบบซื้อนะครับหวยผู้สูงอายุเนี่ยเข้ามานะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยคือความเป็นเจ้าของกองทุนก็ย่อมเป็นผู้ที่จ่ายเงินใช่ไหมครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นท่านประธานกรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองทุนประกันสังคมนะฮะ เป็นปีแรกๆนะครับช่วงแรกๆที่มีตัวแทนของผู้ประกันสังคมเข้าไปเป็น ผู้บริหารเป็นบอร์ดนะครับเราก็จะเห็นประเด็นว่ามีการเอาเงินของผู้ประกันตนไปใช้ นะครับ ไม่เกิดผลประโยชน์เท่าไหร่และเป็นประเด็นปัญหาในแง่ของการเอามาบริหารจัดการเป็นงบบริหารเยอะแยะมากมายเพราะนั้นก็คือว่าอยากจะฝากกรรมาธิการแล้วก็ท่านรัฐมนตรีที่จะนั่งเป็นประธานกรรมาธิการนี้นะครับว่าผมคิดว่า มันจะต้องทำอย่างไรให้มันเกิด ไม่เกิดกรณีที่การใช้ประโยชน์จากกองทุนนี้ในการแสวงหาผลประโยชน์เนี่ยผมคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากถ้าหากว่ากองทุนที่มันเป็นเจ้าของที่มาจากประชาชนทั้งประเทศถ้ามันมีปัญหาเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในระบบกองทุนนะฮะผลกระทบในทางการเมืองนี่มีแน่นอนนะฮะ เรื่องที่สองผมคิดว่าการโครงสร้างของกรรมการบริหารกองทุนเนี่ยครับอาจจะต้องไปช่วยกันคิดนิดหนึ่งว่าผู้ที่เป็นเจ้าของเงินที่มาซื้อหวยผู้สูงอายุนะครับ ที่จะเป็นกองทุนในอนาคตเนี่ยเขาจะมีสัดส่วนเราจะคิดเป็นยังไงเป็นภาคเหรอเป็นผู้ หรือเป็นตัวแทนยังไงผมยังคิดไม่ออกนะครับผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีตัวแทนจากผู้ที่มาซื้อ หวยผู้สูงอายุเนี่ยครับเข้ามาเป็นคณะกรรมการบอร์ดหรือในกลไกที่จะเกิดขึ้นในพรบฉบับนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธาน